เออเออ เอย แสนอาลัยนิราชลานิจจาเอย แต่ก่อนเคยเลี้ยวหลัง ยังแล เห็น ผู้เป็นแม่เป็นทั้งย่า ยายก็เป็น ทุกเช้าเย็น เห็นหน้า มาลา กัน เก้าสิบสี่สมัย ที่พันผ่าน แสนยาวนานชีวิตที่เปลี่ยนผ่าน เลี้ยงดูลูกดูหลาน ผ่านคืนวัน เนืองอนันต์พระคุณ สุดนับเนอ คณา บุญ ของลูกของหลาน ในบ้านนี้ บุญที่มีร่มไทรใหญ่ ให้สา ขา บุญที่มีย่าบุญธรรม ทำบุญมา ผล บุญพา ให้ลูกหลาน สุข สบาย เออ แม้นวันนี้ไม่ เออมี เง ย ท่าน อยู่ แล้ว โอ้ ดวงแก้วเอ๋ยของลูกหลาน เอ๋ยทั้งหลายเอ๋ยเอ๋ยเหลือเพียงแต่ ความทรงจำเอ๋ย ไม่คลาด คลาย ที่คงไว้ ใน จิต เออ เอย ตราบเท่า นานเอ่ย เอ่ยขอเดชะ ตั้งจิต เ อย อุทิศ ผล บุญกุศลเอ่ยอันยิ่ง ใหญ่ เอ่ย ไพศาลเอ่ยเอ่ย ขอให้ยาจงมี เอ่ย สุข สราน ได้พบ พระเอ่ยสีอัน เออ การนา เอย